สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูแรนดอมนะคะ แรนดอมในหัวข้อที่ว่าความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณนั้นคืออะไร เป็นคลิปที่ดูได้ทั้งชีวิตนะ ในที่นี้เราจะมาดู ดวงของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษนะว่าความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณนั้นคืออะไรนะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม หรือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มีนาถึง 20 เมษายน ใครที่ตรงกับลัคนาราศีเมษหรือวันที่แบบไทยและตะวันตกตามที่แม่หมอพูดมาเนี่ย คุณก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณนั้นคือเรื่องอะไรนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบคร่าวๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกๆคอมเมนต์นะคะ มาดูเรื่องราวของ คนลัคนาราศีเมษดีกว่า ว่าความมหัศจรรย์ใจในชีวิตของคุณนั้นคืออะไร สามเหรียญ The Hermit นะคะ The Fool เจ็ดดาบ Queen of Cups ดูชีวิตคุณจะ เหมือนกับ หาความสุข สำราญในชีวิตตัวเองไม่ค่อยจะเจอเลยเนาะ ไม่ค่อยจะเจอเลยนะ ชีวิตรู้สึกว่าจะเจอแต่คนโกงปะ คนโกง คนหลอกลวง คนหักหลัง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นหุ้นส่วนในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเครือญาติผู้ใหญ่ของคุณ หรือว่าจะเป็นคนที่คุณนับถือก็ตาม หรือว่าคุณจะไปทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย หรือแม้แต่คนรักของคุณเองอะ ที่สุดแล้วเหมือนเขาเหล่านั้นจะหักหลังคุณนะคะ จะหักหลังคุณเนาะ หักหลังใส่ร้ายใส่ความ ใส่ร้ายใส่ความป้ายสีคุณนะคะ โกงคุณนะคดโกงคุณ ทำอะไรที่มันลับหลังคุณที่มันไม่สุจริตใจต่อคุณเสมอเสมอเลยนะ ตัวคุณเองบางครั้งก็รู้สึกว่ามันมีพันธนาการที่จะต้องดูแลผู้อื่นมาตลอดโดยที่ไม่สามารถที่จะมีความสุขในชีวิตของตัวเองได้อย่างแท้จริง เหมือนความสุขของตัวเองอุทิศเพื่อผู้อื่นยังไงก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้น ตัวเองนั้นใจอยากอิสระอยากโบยบินอยากไปท่องเที่ยวหาความสุขให้กับตัวเอง แต่เหมือนกับมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ มันมีอะไรที่ผูกรั้งคุณเอาไว้ว่าคุณ ชีวิตของคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวของคุณเองเลยอ่ะ คุณเกิดมาเพื่อผู้อื่น เกิดมาเพื่อทำหน้าที่ให้ผู้อื่นเกิดมาเพื่อหาเงินให้ผู้อื่น เกิดมาเพื่อเป็นที่รองรับอารมณ์ของผู้อื่น เกิดมาเหมือนเป็นคนที่ไม่มีตัวตนอ่ะ คุณเคยเจอคนแบบที่เหมือนคนไม่มีตัวตนไงเหมือนเป็นเงามืดของคนในครอบครัวหรือเป็นเงามืดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนชีวิตเกิดมาเขาจะมองว่าตัวเขาเองรู้สึกเหมือนจะไร้ค่าไหม เหมือนเกิดมาแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะมีอิสระอะไรได้ตัวเองเกิดมาแล้วต้องอยู่ในพันธนาการอยู่ในความมืดมิด อยู่ในความที่ไม่สามารถที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองได้หรือแม้แต่หลายๆคนอาจจะไม่สามารถที่จะออกไปเหมือนกับ ออกไปเผชิญสังคมอ่ะออกไปมีสังคมกับใครเขาได้ด้วยอาจจะถูกข้อจำกัดถูกข้อบังคับอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะคะก็แล้วแต่เหมือนว่า ชีวิตคุณบางคนอาจจะอยู่ในโลกของมาเฟียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบางคนอาจจะอยู่ในโลกมาเฟียอยู่ในโลกธุรกิจสีเทา หรืออยู่ในอะไรที่มันเป็นคนในความลับ ที่มันไม่สามารถที่จะมีตัวตนออกมาอยู่ข้างนอกได้ ไม่ว่าจะเรื่องความรักของคุณก็ตามคุณก็เป็นคนในความลับที่ไม่สามารถที่จะพาเขาออกสังคมได้ ออกโลกโซเชียลได้ ถ่ายรูปขึ้นเฟซได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะทำได้เพราะความรักมันก็เป็นแค่3คน3เราและคุณเหมือนกับว่าจะเป็นเมียน้อย เมียเก็บ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะถูกหลอกลวงไปว่าเขายังโสดอยู่ไม่มีใคร อยู่มาวันดีคืนดี ดันมีตัวตนขึ้นมาหน้าตาเฉยเลยอีกคนนึง คุณก็เพิ่งจะรู้สึกว่าคุณถูกเขาหลอกลวง ทำให้คุณความรักเนี่ยมันอยู่ในพันธนาการที่แบบไม่สามารถที่จะมีตัวตนทางด้านสังคมได้ บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับคนรอบข้างผู้ใหญ่ที่นับถือก็ดีเพื่อนฝูงก็ดีนะคะ ลอบแทงข้างหลังคุณโกงเงินคุณโกงธุรกิจคุณ ไม่ว่าจะหรือว่าชักชวนคุณไปในทางที่ไม่ดี หรือไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาบริษัทองค์กรที่มันผิดกฎหมาย ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่า ต้องอยู่แบบด้วยความ หลบๆซ่อนๆด้วยความเหมือนกับว่าชีวิตบางครั้งเหมือนจะมีเพศภัยอันตรายอยู่กับตัวตลอดไหมหรือว่าคุณอาจจะชีวิตอยู่กับคนที่มันมี ทำธุรกิจแบบสีเทาแล้วก็ทำธุรกิจแบบใหญ่โตแล้วเขามีอิทธิพลน่ะ มีอิทธิพลที่จะทำร้ายคุณหรือคนที่คุณรักได้ ทำให้ชีวิตของคุณดูเหมือนว่าต้อง ต้องอยู่ในที่ที่เขาจำกัดเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเพื่อความปลอดภัยของคุณเองหรือคนในครอบครัวก็ตามเหมือนว่าชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้ดังนั้นใจคุณทวินหาการเริ่มต้นใหม่ ใจคุณทวินหาการถูกปลดปล่อยจากพันธนาการมืดต้องบอกว่าพันธนาการมืดตรงนี้เนาะแม่หมอมองว่าชีวิตไม่เหมือนชีวิตก็เหมือนดั่งคนที่ถูกคุมขังอยู่ในโลกแห่งความมืดมิดอ่ะ ที่แบบว่ามีแต่สิ่งเลวร้ายมีแต่สิ่งสกปรกมีแต่ความโสมม มีแต่ สิ่งที่เป็นสีเทาอ่ะมีแต่การหลอกลวงกันมีแต่การแข่งแย่งมีแต่การคดโกงกัน รอบๆตัวคุณแล้วบังคับจำกัดคุณไม่ให้คุณ ไปเปิดเผยอะไรต่อใครได้นะคะ เหมือนส่วนหนึ่งคุณอาจจะถูกหลอกลวงไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ดูเหมือนว่าคุณ ทำได้อยู่ทางเดียวคืออยู่นิ่งๆเพื่อความปลอดภัยป่ะของตัวเอง ความรักก็เหมือนกับอยู่นิ่งๆอยากจะหลุดออกจากพันธนาการที่มันอึดอัดตรงนี้ การเงินการทองก็อาจจะถูกโกงจนแบบว่า ทรัพย์สินมันแทบจะไม่เหลือหรออะค่ะ โกงในที่นี้คุณอาจจะเอาบ้านเอาที่ไปจำนอง ด้วยแล้วก็ได้นะคะแล้วก็ถูกโกงไปเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุให้คุณติดขัดไปเสียหมดก็ได้นะคะอุ้ย ขออภัยค่ะเก็บไพ่แป๊บ วันนี้แลดูเป็นอะไร ขออภัยนะสับไพ่ใหม่นะ บางคนนะอาจจะถูกพันธนาการในเรื่องของภูตผีวิญญาณคุณไสยมนต์ดำตลอดก็ได้นะคะโดนคุณไสยมนต์ดำเนี่ยผูกมัดกับตัวเอาไว้ หรือว่าคนของคุณถูกคุณไสยมนต์ดำก็ได้นะคะทำให้ยังติดแงกอยู่ในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำอยู่ แล้วตัวคุณเองก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ที่จะแก้ตรงนี้ออกนะคะ The Justice อ๋อ Queen of Wands นะคะ1เหรียญ ราชินีเหรียญนะคะแล้วก็ ราชาไม้เหมือนว่าคนที่เขาจำกัดคุณหรือคนที่ หลอกลวงคุณก็ดีดูเขาเป็นผู้เหนือกฎหมายหรือเปล่า ดูเขามีกฎหมายในมือนะคุณดูเขาเป็นคนที่มีอำนาจเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นคนทำงานเก่งคนนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วเป็นคนที่เหมือนกับ ให้เงินคุณใช้ ให้เงินคุณใช้เพราะฉะนั้นคุณก็เลยจำจะต้องยอมเขาฟังเขาอยู่ในภายใต้เงื่อนไขกฎระเบียบข้อบังคับของเขาตลอดนะคะ ความสุขสมหวังในใจนั้นไม่มีแต่เรื่องเงินทองนั้นมีให้ คือเหมือนกับสุขกายแต่ไม่สุขใจนะคะสุขกายแต่ไม่สุขใจมันเหมือนถูกคุมขังแม้แต่ความรักก็เหมือนกัน มันเป็นรักที่เหมือนกับ ถูกปีศาจคุมตัวเอาไว้ยังไงก็ไม่รู้ว่าคุณรัก ไม่มีคำว่าสมหวังได้นอกจากคำว่าฟังตามคำสั่ง อย่างนั้นเลยแต่เงินนั้นมีให้ฐานันดรก็อาจจะมีให้ แต่ความสุขไม่มีให้นะ เพราะเขาอาจจะเป็นคนเสเพลเป็นคนกินเที่ยวเป็นคนไม่สนใจใคร เป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับกามราคะ หมกมุ่นอยู่กับวัตถุ ก็ได้นะคะ คุณอาจจะไปเจอคนลักษณะแบบนี้แต่ภายนอกเขาอาจจะดูเป็น ผู้บริหารระดับสูงที่สำคัญคือแลดูเหมือนเขาจะมีอำนาจ ทางกฎหมายในมือได้ด้วย คุณอาจจะไม่สามารถที่จะไปต่อกรอะไรกับเขาได้หรือเปล่าเอ่ย หลายๆคนอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้นะ6เหรียญนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนใจบุญสุนทานเนาะคุณอาจจะคิดว่าทำไมคนดีๆอย่างฉัน ทำไมฉันจะต้องมาเจอแต่คนชั่วๆแบบนี้ทำไมจะต้องมาเจอปีศาจอสูรแบบนี้ทำไมต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหมคะThe Hangman ค่ะคุณนี้โดนพันธนาการแบบติดแงกเลยไปไหนไม่ได้เลยคือเขาบอกว่าคุณต้องอยู่แต่ตรงนั้นคุณก็ต้องอยู่แต่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนอะไรได้แต่ถ้าคุณจะไปช้อปปิ้งคุณจะไปไหนได้เขามีเงินให้คุณแต่เหมือนกับต้องภายใต้สิ่งที่เขาบอกว่าไปกับใครไปเมื่อไหร่คือมีการรายงานอยู่เสมออะค่ะคุณชีวิตคุณจะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้ เฮ้อโอเคนะคะคู่ของคุณคนที่พันธนาการคุณไว้ก็น่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะคนเก่าๆของคุณหรือคู่กรรมในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะทั้งนี้และทั้งนั้นบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะไปบวช อยากจะไปบวชทางธรรมอะค่ะรู้สึกว่า ทนอยู่ในสภาพแบบนี้มันไม่ไหวแต่บางคนอาจจะไม่ได้อยากจะไปบวชเองแต่ต้องเหมือนกับว่าถูกบังคับให้ต้องไปบวชก็ได้นะมันเป็นทางเดียวที่คุณจะหนีรอดจากตรงนี้หรือเปล่า คือการเข้าหาวัดอาจจะเป็นทางเดียวที่คุณจะมีอิสระเดอะฟูคุณต้องการอิสระจากปีศาจเห็นปะ คุณต้องการอิสระจากปีศาจที่ผูกมัดคุณไว้ตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่ามีทางเดียวนะถ้าคุณจะหลุดพ้นจากปีศาจอสูรปีศาจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไสยมนต์ดำไม่ว่าจะเป็นคนทำคนควบคุมก็ดีเนี่ย สิ่งที่คุณจะออกมาได้คือการไปอยู่วัด การไปอยู่วา การบวชอยู่ในทางธรรมมันน่าจะเป็นทางเดียวที่คุณอาจจะหลุดออกมาได้ยกเว้นถ้าเกิดคนคนนี้มีอิทธิพลเยอะมากเลยต่อให้คุณอยู่วัดอยู่วาก็อาจจะไม่พ้นนะคะก็อาจจะได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวปะ ที่พอจะบรรเทาจิตใจคุณให้รู้สึกผ่อนคลายบ้างก็ได้นะ แต่คุณมีบุตรถ้าคุณมีบุตรคุณเป็นบุตรมีบุตรที่ดีนะคะบุตรที่ดีมากนะ มันเป็นกรรมเก่าของคุณนะคะถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วมันเป็นกรรมเก่าของคุณกรรมที่คุณจะต้องชดใช้นะคะไม่มีทางที่จะหลีกหนีพ้นได้ นอกเสียจากว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่ทางธรรม นั่นเป็นทางเดียวที่อาจจะทำให้คุณปลอดโปร่ง และหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะคะ ความมหัศจรรย์ในชีวิตคุณจะมีไหมคืออะไรเอ่ยNine of Pentacles นะคะ9ไม้ The Sun นะ The World โอ้5เหรียญ อ๋อมันเหมือนกับว่า เขามีทางให้คุณเลือกค่ะมีทางให้คุณเลือก มันเป็นทางที่คุณจะเลือกได้ ทางแรกก็คือ คุณอยู่แบบเนี้ยอยู่บนความระแวงอยู่บนความอึดอัด อยู่บนความเหมือนกับมีอสุรกายมาควบคุมคุณตลอดเวลาแต่การเงินการทองคุณไม่ขัดสนน่ะคุณอยู่อย่างคุณนายคุณอยู่อย่างเศรษฐีนีได้สบายสบายเลย แลกกับความสุขทางใจและอิสรภาพทางกายนะ กับอย่างที่สองคือเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะไปบวชชั่วครั้งชั่วคราว เพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนปรนได้ผ่อนปรนกับสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ก็เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเมื่อคุณบวชเสร็จคุณก็กลับไปอยู่ในพันธนาการเดิม กับแบบที่สามอิสรภาพที่คุณจะได้มา อิสรภาพที่คุณจะได้มา The Sun ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ปลอดโปร่ง มันแลกมากับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณนะ คุณโอเคไหม แลกมากับการเงินฐานันดรยศศักดิ์ทุกอย่าง แม้แต่บุตร คุณอาจจะไม่ได้อยู่กับบุตรคุณเลยก็ได้ คือเหมือนกับคุณจะมีชีวิตอิสระของคุณแต่คุณต้องแลกด้วยความรู้สึกที่สูญเสียในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วคุณจะได้อิสระ ที่เป็นเดอะซันทีเนี้ยคุณจะโลดแล่นไปที่ไหนก็เรื่องของคุณละ เหมือนกับว่าชีวิตคุณทำไมถึงได้น่าสงสารอย่างนี้ล่ะ กำลังเพิ่งจะดูลายมือเรื่องความตายไปนะคะพอมาอ่านหน้าไพ่นี้เสร็จแล้วก็ห่อเหี่ยวเข้าไปอีก เดี๋ยวนะขอดูนะความมหัศจรรย์ของคุณมีอะไรอีกไหมเนี่ยแล้วถ้าคุณแลกกับทุกอย่างล่ะ ถ้าคุณแลกกับทุกอย่าง เอาแค่ชีวิตแต่บุตรคุณปลอดภัยดีนะ บุตรคุณปลอดภัยดีไม่ถ้าคุณมีบุตรถ้าคุณไม่มีบุตรก็แล้วไป แต่เหมือนกับว่าแลกกับ อิสรภาพเนี่ยคือแลกกับการเงินแลกกับยศศักดิ์แลกกับทุกอย่างที่เขาให้คุณนะคะ คุณจะไม่เหลือตรงนั้นคุณจะไม่เหลือตรงนั้นแล้วก็การต้อง บางทีอาจจะหมายถึงการเนรเทศถ้าคุณไปอยู่กับ คนที่มีอำนาจ คุณอาจจะต้องถูกเนรเทศไปไกลๆนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่กับคนที่มีอำนาจ คุณอาจจะจรรีโยกย้ายถิ่นฐานไปแดนไกล ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ เห็นไหม8ถ้วยกับ5เหรียญ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ The Sun เพื่อ The World เพื่อชีวิตที่สุขสมบูรณ์ เพื่อชีวิตที่มีแสงสว่างของคุณ เพื่อออกจากคุกแห่งความมืด อย่างที่แม่หมอบอกว่าชีวิตคุณเหมือนกับอยู่ในคุกแห่งความมืดอะ แต่ถ้าคุณทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นออกมาได้ คุณก็เจอแสงสว่าง คุณก็ออกจากคุกแห่งความมืดตรงนั้นได้นะคะ เหมือนกับออกจากราตรีกาล คุกแห่งราตรีกาลได้เนาะ ในที่นี้เนี่ยคุณ <laughs> เข้าใจว่าคุณอาจจะเครียดจนแบบเป็นโรคซึมเศร้าด้วยหรือเปล่าคะ ก็แง่ละ ถ้าอยู่สภาวะแบบเนี้ย ใครไม่บ้าก็สุดยอดแล้วค่ะ แม่หมอว่านะ เพราะพลังงานไพ่มันหนักหน่วงมาก ก็ไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครนะ แต่คิดว่ามีหลายๆคนที่มีพลังงานในชีวิตอยู่แบบนี้ โอเค 4ไม้เท้านะคะ 9ดาบ 10เหรียญ 3ดาบ 2ดาบ คุณจะต้องจบสิ้นตรงนี้นั่นหมายความว่าการที่คุณทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันคือความเจ็บปวดในหัวใจที่สุดไหม หรือว่าคุณจะถูกเนรเทศก็แล้วแต่นะ หรือว่าคุณจะตัดสินใจออกมาเลือกไม่เอาอะไรสักอย่าง แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะที่สุดแล้วคุณจะแบกรับกับความเจ็บปวดในหัวใจ เจ็บปวดในหัวใจ แต่เขาบอกว่าการที่คุณยอมแลกด้วยความเจ็บปวดในหัวใจ เจ็บปวดจบในทุกๆสิ่ง เพื่อแลกกับอิสรภาพของคุณแล้วที่สุดแล้วเนี่ย คุณจะมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ คุณจะได้เปิดฟ้าใหม่ คุณจะมีครอบครัวใหม่ที่สุขสมบูรณ์ เห็นไหมคะ สี่ไม้เท้า The World และ The Sun และที่สำคัญคุณอาจจะได้มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดเขาบอกว่าคุณจะได้มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คุณหลุดออกจากตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่เขาขับไล่คุณออกมาแล้วไม่ให้อะไรคุณเลย หรือจะเป็นการที่คุณทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินออกมาก็ตาม ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างออกจากคุกมืดนะคะ ออกจากคุกมืด คุณออกมาหาชีวิตใหม่ สิ่งที่คุณจะได้คือครอบครัวใหม่ ครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ สี่ไม้เท้าการแต่งงานใหม่ การแต่งงานใหม่ การได้คู่ชีวิตใหม่ ที่เป็นคู่ที่หน้าตาดี มีชื่อเสียง หล่อสวยรวยนะคะ มีผู้คนนับหน้าถือตา คุณจะมียศศักดิ์ มีคนนับหน้าถือตาคุณ มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ มีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคง มีการเงินที่อู้ฟู่ มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ที่สุดแล้วคุณจะได้สิ่งเหล่านั้นกลับมา กลับมานะคะ อันนี้อาจจะเป็นความมหัศจรรย์ใจจริงๆ ถ้าคุณออกจากตรงนั้นมา ทิ้งทุกอย่างเหมือนแบบ ทิ้งคือทิ้งจริงๆคำว่าทิ้งตรงนี้คือคุณแลกมาด้วย10ดาบกับ10ดาบ9ดาบกับ3ดาบอะค่ะ มันคือการปวดใจถึงที่สุด หรือบางคนอาจจะหมายถึงการถูกทรมานทางร่างกายก่อนหน้านั้นด้วยก็เป็นได้นะคะ แม่หมอก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะ คุณอาจจะโดนซ้อม โดนทรมานร่างกายด้วยก็ได้ในขณะที่คุณอยู่ในคุกมืดตรงนั้น แม่หมอบอกว่ามันคือคุกชีวิตมืดนะ มันไม่ได้หมายถึงคุกจริงๆ แต่มันคือคุกชีวิตของคุณที่มันคุมขังอิสรภาพ คุมขังความสุข แล้วมันก็ทรมานร่างกายและจิตใจคุณนะคะ การที่คุณออกจากตรงนั้นมายอมละทิ้งตรงนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่สุดชีวิตความมหัศจรรย์ใจของคุณ คุณจะได้พบความสุขสมหวังทุกๆอย่างนะคะ การเงินการทองความรักสุขภาพที่ดี ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพูนสุขนะคะ อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะ ก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ